สวัสดีจ้า สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพ้อกันกับเซลออมเนาะจ้า เซลออมสิมาแนะนำรถรุ่น 40 แรงมือ 2 ที่อยู่ข้างหลังเซลออมนี่เนาะจ้าคันแม่นลูกค้าสนใจรถคันนี้ก็อย่าลืมโทรหาเซลออมเนาะจ้า เบอร์โทร 061-020-6444 จ้า เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งรอบๆคันกันเลยเนาะจ้าว่าคันนี้งามขนาดใดเนาะจ้า ไปเบิ่งกันเลยจ้า เดี๋ยวเรามาเบิ่งรีวิวรอบคันเนาะจ้า คันนี้ L4018 เนาะจ้า คันนี้เป็นรถปี 61นะจ้าได้1,200ชั่วโมงจ้า อุปกรณ์ที่ได้ก็สิมีใบดันดินและกระผานหลังนะจ้าอยู่ร้านเฮามีหลายคันให้เลือกส้มนะจ้า คันนี้ผ่อนได้6ปีจ้า ปีละ80,667 บาท แล้วก็มีงวดย่อย2,000นะจ้า ราคาเงินสดอยู่ที่450,000 บาทจ้า สนใจคันนี้ทักเข้ามาหาเซลออมได้เลยนะจ้า รีวิวรอบๆคันแล้วกะรถตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานนะจ้าแล้วกะ เก็บสีให้รอบคันเลยจ้า